สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับ วันนี้มี Toyota D4D ครับ ตัวนี้ปี 2003 ตัวนี้นะครับ 2003 ปี 45 นะครับ เพจอะไรเดิมนะครับผม เป็นรถที่เดิมมากนะครับ ก็รถประมาณ 3 มือนะครับผม แต่ว่าสติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบนะครับผม ห้องเครื่องนี้สวยมากนะครับผม เป็นรถที่เดิมมากนะครับ ตัวนี้ระบบทุกอย่างเช็คให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแอร์ พวกหัวฉีดอะไรเช็คให้หมดแล้วนะครับผม เอาไปใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมทุกจุดนะครับ <coughs> ราคา 90,000 บาท ค่าส่งก็ตามระยะทางก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าคันนี้คือเป็นราคามันเป็นรถตีเทิร์นมานะครับ แต่ว่าเป็นรถมือเดียว ปั๊บไม่ มันไม่ ประทานโทษไม่ใช่มือเดียวประมาณ 3 มือนะครับ แต่ว่ามันจะติดชื่อไฟแนนซ์มากนะครับผม <coughs> ไฟแนนซ์ประมาณเข้าไฟแนนซ์บ่อยมากอยู่ประมาณ 3 ลำดับนะเฉพาะไฟแนนซ์นะครับ กันซีเครื่องดีนะครับ ได้เดิมมากเลยคันนี้เดิมสุดๆเลยหม้อน้ำตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมนี่ดูเลยนะครับ เดิมนะครับหม้อน้ำเดิมมากนะครับสติกเกอร์อะไรก็อยู่ครบสติกเกอร์เลขเครื่องถาดเครื่องเดิมหมดเลยนะครับนี่ฝากไปด้วยกับท่านที่ยังไม่มีรถใช้ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมภาษีต่อให้แล้วนะครับ ปกติเราตั้งไว้ที่ 99,000นะแต่วันนี้เอาไปแค่ 90,000 พอนะครับลดให้ 90,000 พอค่าส่งตามระยะทางนะครับ คือขายตามความสดของรถนะครับผมขายความตามสดตามความสดของรถ กระจกไฟฟ้าปกตินะครับผมตัวนี้มี a b a g ด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวสตาร์ทโอ้ลูกพี่เอากุญแจไปแล้วเครื่องดีครับไม่ต้องห่วงรับประกันเครื่องให้เลยนะครับ เครื่องดี ตัวนี้สดๆเลย เดิมๆเลยนะครับ 90,000 <coughs> ปกติขายอยู่ 99,000นะลดให้นะครับเผื่อไปโอนไปอะไรด้วย กระบะแม็กไลเนอร์ยางใหม่4เส้น ตัวนี้เช็คให้หมดแล้ว น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เช็คให้หมดแล้วนะครับผม เปลี่ยนของเหลวให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมสติกเกอร์ตั้งแต่ป้ายแดงเลยยังอยู่นะครับฝากไว้ด้วยครับ จักรินรถมือสองครับผม มีบริการขับส่งทั่วประเทศครับรับตีเทิร์นนะฮะรับตีเทิร์นได้นะครับผมรับตีเทิร์นได้นะครับ เราตีเทิร์นอาจจะให้ไม่สูงด้วยเพราะว่าเราต้องเอามาขายออกเหมือนกันนะครับผมอ่ะนี่ฝากไปด้วยครับผมกับจักรินรถมือสองครับ 0933736126ครับ 0933736126ครับ Toyota D4D ครับปี 45 ครับผมกระจกไฟฟ้ามี ABAC นะครับคันนี้ยางใหม่4เส้นนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับบ้านก่อนวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายรถก่อนแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ